ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ ลิเวอร์พูลรื้อแผนดึงเป้าหมายเก่าเสริมแนวรุก หงส์แดงลิเวอร์พูลทีมแชมป์ยุโรปหกสมัย ตกเป็นข่าวว่าวางแผนหันกลับไปดึงตัวเป้าหมายเก่ามาเสริมแนวรุก เพราะว่าเจ้าตัวหายเดี้ยงกลับมาลงสนามได้แล้ว มาโก อาเซนซิโอ กองกลางดีกรีทีมชาติสเปนของราชันชุดขาวเรอัลมาดริด กลับมาเป็นแข้งเป้าหมายของหงส์แดงลิเวอร์พูลอีกครั้ง ตามรายงานของเอลโกดิจิตอลสื่อฟุตบอลของแดนกระทิงดุ ที่ระบุว่าเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลนั้น ยังคงชื่นชอบฝีเท้าของดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ จึงวางแผนเตรียมหันกลับไปตามจีบมาเสริมแนวรุกอีกครั้ง ก่อนหน้านี้เคยมีรายงานข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลนั้นสนใจฝีเท้าของอาเซนซิโอมานานแล้ว แต่ต้องตัดใจล้มเลิกแผนการดึงตัวเข้ามาเสริมทัพ เพราะว่าเจ้าตัวมีปัญหาอาการบาดเจ็บ จนต้องพักยาว แต่ทว่าในตอนนี้ดาวเตะชาวสเปน หายเดี้ยงกลับมาลงสนามได้แล้ว และเจ้าตัวก็เพิ่งจะกลับมายิงประตูให้กับเรอัลมาดริดในศึกลาลิก้าสเปน ในนัดที่ราชันชุดขาว เปิดบ้านเอาชนะบาเลนเซียได้ สาม ประตูต่อศูนย์อีกด้วย จึงทำให้นักเตะรายนี้กลับมาเป็นแข้งเป้าหมายของหงส์แดงลิเวอร์พูลอีกครั้ง อย่างไรก็ตามทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเคยแสดงท่าทีว่าอยากจะเก็บเอาอาเซนซิโอเอาไว้ใช้งานต่อไปมากกว่า เพราะว่าเจ้าตัวเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ในแนวรุก ที่สามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นในตำแหน่งปีกริมเส้น หรือตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกเจ้าตัวก็สามารถเล่นได้ โดยเจ้าตัวนั้นมีค่าฉีกสัญญาแบบมหาโหด สูงถึง เจ็ดร้อย ล้านยูโรเลยทีเดียว แต่ถ้าหากราชันชุดขาวตัดสินใจขาย เจ้าตัวก็น่าจะมีมูลค่าที่ไม่ต่ำกว่า หกสิบ ล้านยูโร เอามายืนคู่ฟานไดค์ ลิเวอร์พูลเสนอส่งเกอิต้าแลกแนวรับทีมชาติอิตาลี ลิเวอร์พูลเตรียมขันน็อตในแนวรับ เล็งแลกตัวนาบีเกอิต้ากับปราการหลังทีมดังในศึกเกาโชเซเรียอิตาลีในช่วงซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลทีมแกร่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาในการแลกตัวนาบีเกอิต้ากองกลางทีมชาติกินีกับอเลสซิโอโรมันโยลีเซนเตอร์แบ็กของเอซีมิลานทีมยักษ์หลับในศึกเกาโชเซเรียอิตาลีในช่วงซัมเมอร์นี้ ตามรายงานของสื่อในแดนมักกะโรนี นาบีเกต้านั้นย้ายจากอาเบไลซิกมาร่วมทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบแปด ด้วยค่าตัว ห้าสิบสองจุดเจ็ดห้า ล้านปอนด์ แต่จนถึงปัจจุบันเจ้าตัวเองก็ยังไม่สามารถแย่งตำแหน่งตัวจริงในถิ่นแอนฟิลด์ได้ ถึงแม้ว่าจะซัดไป หก ประตู จากการลงเล่นเป็นตัวจริง สามสิบสาม นัดก็ตาม โดยตามรายงานข่าวล่าสุดระบุว่า ทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์นั้น เตรียมที่จะส่งกองกลางผิวสีรายนี้ เพื่อไปเป็นข้อเสนอในการแลกตัวกับโรมันโยลี่ เนื่องจากเจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่ในถิ่นแอนฟิลด์ชื่นชอบนักเตะแนวรับของปีศาจแดงดำรายนี้เป็นอย่างมาก และกำลังมองหาคู่หูเพื่อเอามาจับคู่กับเวอร์จิลฟานไดค์ ในขณะที่คาริดูคูลิบาลีแนวรับตัวเก่งของนาโปลีสโมสรชื่อดังในศึกเกาโชเซเรียอาอิตาลีนั้นมีค่าตัวที่แพงเกินไป ทั้งนี้กองหลังทีมชาติอิตาลีในวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ สามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กและตำแหน่งแบ็กซ้าย โดยเจ้าตัวเป็นหัวใจสำคัญในแนวรับของเอซีมิลาน โดยในฤดูกาลนี้ เจ้าตัวลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบหก นัดในศึกเกาโชเซเรียอาอิตาลี ราคาแค่นี้ไม่ต้องมาคุย นาโปลีปัดข้อเสนอของลิเวอร์พูลหลังแอบยื่นขอซื้อคูลิบาลี คอเรลิโอเดโลสปอร์ต สื่อกีฬาชื่อดังของประเทศอิตาลีตีข่าว นาโปลีปัดข้อเสนอขอซื้อคาริดูคูลิบาลีจากลิเวอร์พูลอย่างรวดเร็ว หลังจากที่อีกฝ่ายยอมจ่ายเงิน ห้าสิบแปด ล้านปอนด์ น้อยกว่าที่พวกเขาตั้งค่าหัวคูลิบาลีเอาไว้เยอะ นาโปลีสโมสรดังของศึกเกาโชเซเรียอาอิตาลี ปฏิเสธข้อเสนอจากลิเวอร์พูลที่ขอซื้อตัวคาริดูคูลิบาลีปราการหลังคนเก่งของทีมไปร่วมทัพ ตามรายงานของคอเรลิโอเดโลสปอร์ต สื่อกีฬาของแดนมักกะโรนี นับตั้งแต่ที่ย้ายจากเกงมาอยู่กับนาโปลีเมื่อปี สองพันสิบสี่ คูลิบาลีก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเป็นอย่างมาก จนได้รับการยกย่องว่าเป็นกองหลังฝีเท้าดีคนหนึ่งในช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมา และทำให้ตัวเขาตกเป็นข่าวกับหลายทีมยักษ์ใหญ่ทั่วทวีปยุโรป อย่างเช่นลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นต้น แต่ในช่วงนี้หงส์แดงคือทีมที่มีข่าวกับแข้งวัย ยี่สิบเก้า ปีรายนี้บ่อยที่สุด ทั้งนี้ คอริเอโลเดโลสปอร์ตเปิดเผยว่า ลิเวอร์พูลนั้นจริงจังกับการล่าตัวคูลิบาลีเป็นอย่างมาก จนได้ยื่นข้อเสนอแรกเพื่อขอซื้อตัวเขาเข้าไปแล้ว ที่ราคา ห้าสิบแปด ล้านปอนด์ แต่ก็โดนทางนาโปลีปฏิเสธแบบทันควัน เพราะว่านาโปลีนั้นต้องการเงินที่สูงถึง เก้าสิบ ล้านปอนด์ เพื่อแลกกับการเสียปราการหลังตัวหลักของทีมเท่านั้น เนื่องจากพวกเขาอยากจะได้เงินก้อนโตไปใช้ สำหรับกรณีที่อาจจะต้องทำการเปลี่ยนแปลงขุมกำลังครั้งใหญ่ หลังจากที่เจนาโร กัตตูโซ เทรนเนอร์ชาวอิตาลีคนใหม่ เพิ่งจะเข้ามาคุมทีมเมื่อช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมา เจมี่ กาลาเกอร์เชื่อ ตัวรุกของลิเวอร์พูลที่มีอยู่นั้นมันยังไม่ดีพอ เจมี่ กาลาเกอร์ อดีตกองหลังของหงส์แดงลิเวอร์พูลเชื่อว่า สโมสรอดีตต้นสังกัดของเขานั้น จำเป็นจะต้องเสริมทัพในตำแหน่งตัวรุกเพิ่มเข้าไปอีก เจมี่ กาลาเกอร์ ตำนานกองหลังของหงส์แดงลิเวอร์พูล จ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเชื่อว่า สโมสรอดีตต้นสังกัดของเขานั้น จำเป็นจะต้องเสริมทัพในตำแหน่งตัวรุกเพิ่มเข้าไปอีก หลังจากที่ได้เห็นฟอร์มการเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุด ในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่ลิเวอร์พูลบุกไปเยือนเอเวอร์ตันแล้วเสมอกลับบ้านมาแบบไร้สกอร์ โดยเจมี่ กาลาเกอร์ได้กล่าวว่า สามแนวรุกของหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้น ดีพอที่จะลงเล่นให้กับทุกทีมในยุโรป แต่ถ้าหากขาดพวกเขาคนใดคนหนึ่งไปสักคน ฟอร์มการเล่นของทีมนั้นจะตกลงไปเป็นอย่างมาก อย่างในตอนที่ลิเวอร์พูลไปเสียแต้มกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เพราะว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ไม่ได้ลงสนาม นั่นคือเหตุผลว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงยังคงต้องการเสริมทัพในตำแหน่งสามแนวรุกแดนหน้าเพิ่มอีก โดยอดีตกองหลังชาวอังกฤษกล่าวว่า แน่นอนว่าดิว็อกโอริกี้คือตำนานของลิเวอร์พูล เพราะเขาช่วยทีมยิงประตูในเกมที่สำคัญได้หลายนัด แต่โอริกี้เองก็ยังไม่ได้มีคุณภาพที่ดีถึงระดับที่จะเป็นตัวจริงของทีม ส่วนทาคุมิ มินามิโนะนั้น ถามว่าสามารถเป็นหนึ่งในสามตัวจริงได้หรือไม่ คำตอบของผมก็คือยังไม่ได้ และถ้าลิเวอร์พูลเสียใครไปสักคนหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสองคนที่เล่นตำแหน่งตัวริมเส้นตัวจริงเป็นเวลานาน พวกเขาอาจจะต้องเจอกับปัญหาอย่างหนักในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอน เจมี่ กาลาเกอร์ ตำนานปราการหลังของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ เสมอก็ไม่เสียหาย ฟานไดค์ชี้ หงส์แดงเข้าใกล้แชมป์ไปอีกก้าวแล้ว เวอร์จิล ฟานไดค์ยอดปราการหลังของหงส์แดงลิเวอร์พูลว่าที่แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ขอให้แฟนบอลของหงส์แดงอดทนรออีกสักหน่อย เป้าหมายสู่ตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้น ขยับเข้าใกล้ไปอีกก้าวแล้ว หลังทีมคัมแบ็กกลับมาจากการหยุดพักของการแพร่ระบาดจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และกลับมาลงสนามกันได้อีกครั้ง โดยบุกไปเก็บผลเสมอในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ด้วยการบุกไปเยือนเอเวอร์ตันที่สนามกูดิสันพาร์ค และจบเกมด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อศูนย์ เก็บหนึ่งแต้มกลับบ้านได้สำเร็จ โดยในเกมนี้ถือเป็นอีกนัดที่จบลงแบบไร้สกอร์ เห็นได้ชัดเลยว่าสภาพร่างกายและแมตช์ฟิตเนสของผู้เล่นนั้นยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อย หลังที่ต้องหยุดพักยาวไปถึง สาม เดือนครึ่ง จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้ มันยากที่จะพูดในตอนนี้ ผมคิดว่าเกมมันออกมาค่อนข้างรุนแรง ผมคิดว่าทั้งสองทีมนั้นสร้างโอกาสกันได้น้อยมาก แน่นอนว่าเอเวอร์ตันเองทำได้ดีกว่านิดหน่อย จากจังหวะที่ทอมเดวิดยิงไปชนเสา แต่นอกจากนั้นผมคิดว่าบางช่วงพวกเราสร้างโอกาสกันได้น้อยมาก แต่พวกเราครอบครองบอลกันได้มากเลยทีเดียว น่าเสียดายที่พวกเราหาโอกาสได้ไม่มากเพียงพอ ซึ่งถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด อย่างไรก็ตามผมเชื่อว่าทุกคนมีความสุขนะ ที่ฟุตบอลสามารถกลับมาแข่งขันกันได้อีกครั้ง พวกเราไม่แพ้และกำลังขยับเข้าใกล้เป้าหมายเข้าไปอีกก้าว เวอร์จิล ฟานไดค์ ปราการหลังสุดแกร่งของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ สำหรับนัดต่อไปของหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้น ลิเวอร์พูลจะได้กลับมาเล่นในบ้านของพวกเขาที่สนามแอนฟิลด์ โดยจะเป็นเกมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซ โดยคู่นี้จะแข่งขันกันในคืนวันพุธที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้ เวลาตีสองสิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทย แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าในนัดหน้า ลิเวอร์พูลของเราจะสามารถเปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซได้หรือเปล่า และคุณคิดว่าในเกมนั้นจะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถ้าหากคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวัน วันละสามรอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเราที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจ คุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับ ขอบคุณครับ